คันนี้มันประหยัดน้ำมันด้วยนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับไม่ต้องสงสัยฮะน้ำมันเครื่องยังใส่แน่นอนคันนี้ราคาแบบว้าวๆเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับแมกนัมจัดเต็มรถโปรรถบ้านนะครับรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับอ่าพบกับผมแสดงว่าวันนี้ต้องมีรถสวยๆเข้ามาใหม่แน่นอนนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้า MG ZS นะครับเป็นตัว X Plus นะครับปี สองพันสิบแปด ที่ออปชั่นผมบอกเลยว่าจะเต็มมากนะมีซันรูฟด้วยนะครับเป็นรถ SUV ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับของเจ้าค่าย MG นะครับสภาพโดยรวมของแต่คันนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับไฟหน้านี่ครับโคมไฟหน้าขาวใสยังสวยนะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปเนาะก็จะมีชุดแต่งของเขานะครับเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับดำตัดด้วยสีแดงนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอก MG โลโก้จะเป็นสีโครเมียมนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำด้านนะครับเพิ่มมิติให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะฮะไฟหน้านะครับอ่ะทั้งสองข้างเหมือนกันนี่ไม่มีแตกรายงานนะครับสภาพสวยคันนี้มาพร้อมกับยางเดตันนะครับ สเปคยางนะฮะสองหนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ได้อีกนานครับยางยังนุ่มฮะยางนุ่มมาก แล้วก็โครงสร้างรถ SUV เนาะ เนี่ยดูตามนี่ได้ครับตามโช้คเห็นไหมฮะว่ามันเป็นโช้คเดิมของเขานะครับบังโคลนต่างๆซุ้มต่างๆอยู่ในสภาพดี SUV ของ MG เนี่ยจะเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อนะครับกระจกข้างครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยดำด้านแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับด้านประตูนะครับจะมีกันสาดของเขานะครับกันสาดเดิมโรงงาน SUV ของ MG ก็จะมีแร็กหลังคาด้วยนะครับนี่เป็นแร็กที่มาจากโรงงานนะไม่ได้ติดเพิ่มเองนะครับอันนี้ นี่เปิดมาปุ๊บด้านในเป็นยังไงบ้างมาดูแผงประตูกันก่อนพลาสติกนะครับตัดกับหนังนะครับ MG เนี่ยจะดีไซน์ภายในเนี่ยได้สวยมากนะครับเพราะว่าเขาจะใช้วัสดุหลายอย่างอย่างเช่นพลาสติกดำโครเมียมสีเงินมันก็เป็นหนังนี่นะครับ ว่าประตูหนึ่งบานเนี่ยเขาใส่อะไรมาเยอะมากเบาะจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีน้ำตาลนะครับเดินด้ายด้วยสีน้ำตาลนี่สวยสวยเพิ่มความพรีเมียมไปอีกเบาะสีนี้นี่สามารถจะเห็นในรถยุโรปนะเจ้าคันนี้สามารถได้ความเป็น luxury มาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับโครงสร้างประตูหน้าซ้ายนะครับเห็นไหมครับว่าเดิมเลยครับผม อ่ารถไม่มีถอดนะให้ดูทุกจุดเลยใหม่ขนาดไหน <laughs> scuff plate ยังไม่ได้แกะเลยครับผมนี่ มาดูโครงสร้างประตูบ้านโหหนืดมากได้เลยครับผมกลมเรียงสวยครับผมสวยมากครับรถเดิมครับรถเดิมดูง่ายครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่ารถเดิมเนี่ยดูง่ายมากถัดจากประตูหน้าซ้ายก็เป็นประตูหลังซ้ายนะครับให้ดูหัวน็อตเลยนะครับว่าตามน็อตเนี่ยครับคือสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ รถคันนี้ไม่เคยมีการทำสีนะครับเราการันตีเลยนะครับเนี่ยน็อตทุกตัวเดิมหมด อ่า เปิดมานี่ภายในเหมือนกันนะครับ งานภายในเบาะครับผมมั่นใจนะว่าเบาะคนหลังเนี่ยไม่มีคนนั่งแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีแม้แต่รอยยับมาดูโครงสร้างตรงนี้กันบ้างอ่าว่าเดิมไหม มาดูเลยนี่ง่ายไปเลยครับผมเห็นไหมครับว่าเม็ดกลม เรียงสวย scuff plate ต่างๆอยู่ในสภาพดีมากนี่ รอบคันมันจะมีชุดแต่ง เอ็ก ซี เนาะเมื่อกี้มีสเกิร์ตหน้าเนาะนี่ก็ชุดแต่งด้านข้างเหมือนกัน ยางหลังนะครับก็จะเป็นยางเดตันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันสเปคเดียวกันทั้งคันด้านหลังเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ MG ก็คือ Morris Garages นะครับนี่ของเขาเลยเปิดฝาท้ายเปิดยังไงบางคนไม่รู้นะครับ กดนี่ไปปุ๊บ ดึงขึ้นมาตรงนี้ ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าโรงงานนะครับไม่ได้ทำเพิ่มแต่อย่างใดนะฮะนี่ครับน็อตประตูหลังฝั่งซ้ายก็เดิมมาดูตะเข็บข้าง ฝั่งนี้ก็คือเดิมเหมือนกันนะครับผมนี่แล้วก็ดูฝั่งขวาตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพดีมากๆเลยนะครับช่องวางของข้างหลังนะครับใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยครับ สามารถปรับเบาะได้ปรับเบาะพับราบได้เลยนะครับผม อันนี้สามารถถอดได้นะนี่ นี่ครับถอดอย่างนี้เลยนี่ นี่ครับ ดูครับผม ยางอะไหล่ครับนี่แล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับครบครันด้านท้ายผมชอบดีไซน์ของเจ้า MG หนึ่งคือ มันจะมีชุดแต่งของเขานะครับจะมีปลายท่อสองข้างดีไซน์โดยรวมสวยมีมิติมากครับเนี่ยไฟตัดเป็นสารเป็นคมไหมฮะ เราก็มาดูโครงสร้างกันบ้าง ประตูหลังฝั่งขวาเม็ดกลมเรียงสวยสภาพเดิมครับผมกล้าการันตีคันนี้เลยนะว่าคันนี้เป็นรถที่ไม่เคยทำสีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำนะครับสามารถเช็คประวัติรถคันนี้ได้จากศูนย์บริการของ MG ทั่วประเทศนะสติกเกอร์เพจก็คือเดิมรถสวยครับเช็คประวัติได้เลยครับผมประตูหลังฝั่งขวาก็คือเดิมรถไม่มีถอดเลยครับโครงสร้างเดิมนะครับนี่ก็มาดูประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เป็นไงครับผมสวยไหมครับไม่มีอะไรเดิมไปกว่านี้ครับผมสวยจริงๆสวยจริงๆแต่งานเราก็สวยทุกคันนะว่ารถทุกคันเราก็เปิดให้ดูแบบนี้หมดนะครับโครงสร้างทุกอย่างเราก็ให้ดูหมด รถสวยรถสวยนี่ ออปชั่นของเจ้า MG เขาฝั่งคนขับจะมีล็อกประตูปลดล็อกประตู ก็กระจกนะครับจะเป็นปรับตรงนี้สี่บานเหมือนกันล็อกกระจก MG เปิดเข้ามา เปิด นี่ เปิดมาเสร็จอย่างแรกเลยนะฮะ ผมจะบอกเลยว่า เป็นเครื่องยนต์พันห้านะครับคันนี้เครื่องยนต์ไม่ใหญ่มากนะครับกำลังดีครับ ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือคันนี้มันประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอ่าเรามาดูเรื่องของโครงสร้างกันนิดนึงนะครับ แก้มขวาเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิม ซอกในเดิม อ่า ถ้ายังไม่ชัวร์นี่มาดูฝากระโปรงนะครับ สติกเกอร์ของเขานะครับ ยังอยู่ครบพวกตามม้าของเขาเนี่ย ยังอยู่ไม่มีการถอดไปไหน ฝากระโปรงนะฮะนี่ครับ อันนี้จับได้เลยครับ ฝั่งซ้ายนะครับ สภาพเดิมมากนะครับหม้อน้ำน้ำยาหล่อเย็นนะครับ อยู่ในสภาพดีนะครับ นี่คือสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะครับรถไม่มีการแกะเครื่องยนต์นะครับนะครับ ดูตามหัวน็อตได้คันนี้รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับไม่ต้องสงสัยฮะน้ำมันเครื่องยังใส่แน่นอนนะผม อ่า ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกข้างในนะฮะแต่ผมบอกคันนี้ รถเข้าศูนย์ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะแน่นอนแล้วก็ไม่น้อย นะครับ สภาพเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพดีมาก อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับผม คันนี้นะครับเลขไมล์แค่ แปดหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะครับ ไมล์ไม่เยอะครับรถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับ นี่ดูคอนโซลด้วยเป็นไงฮะหนังสีน้ำตาลโอ้โหสวยไปอีก นะครับ สีแบบนี้มันทำให้รถมันดูแพง คันนี้ Airbag สี่จุดนะครับ Airbag จะมีอ่าฝั่งคนนั่ง พวงมาลัยฝั่งคนขับแล้วก็ เป็นเสาเสาเสาสองตัวนะครับ นี่จะมี Navigator ด้วยนะครับ นี่นะครับนำทางของเขา ตัวท็อปสุดจะมีนะครับ ออปชันนี้นะครับ อ่า นี่ สิ่งที่ผมชอบหนึ่งคือความใหม่ของเขาคือนะครับ ยังไม่ได้แกะผ้าคลุมม่านบังแดดออกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่าเมื่อกี้ผมบอกว่าซันรูฟเนาะวิธีเปิดซันรูฟนะครับ ต้องเปิดม่านนี้ก่อนนะครับ ก็คือกดลงไปเลยครับ เนี่ยครับ MG ZS X Plus เนี่ย ออปชันมันใส่แบบมันใส่แบบใส่ไม่กักเลยนะเนี่ยเวลาเปิดซันรูฟนะครับ ก็หมุน แล้วมันจะเป็นออโต้ครับ มีสองระดับนะ หยุดแค่ครึ่งหนึ่งปุ๊บแล้วก็ไปต่อกว้างมากนะครับ ส่วนเรื่องของพวงมาลัยนะครับ ออปชันที่ multifunction ที่เขามีนะครับ จะมีก้าน cruise control นะครับ นี่ cruise control กดไปปุ๊บ อันนี้ปิดนะครับ อันนี้คือเซตเข้ามาเปิดนะครับ อ่า ฝั่งซ้ายก็จะเป็นสื่อ entertainment นะครับ ปรับเสียงลดเสียง ปรับเพลง เปิดเพลงฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ จะเป็นเรื่องของโหมดหน้าจอ ดูเรื่องของเลขไมล์นะครับ เปิดทริป อ่าขับสตาร์ทมาแล้วกี่นาที ขับอีกกี่กิโลเมตรน้ำมันหมดนะครับ จะอยู่นี่หมดเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ปรับแอร์นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นอุณหภูมินะครับ นี่ พอปรับปุ๊บมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ นี่นะครับ อุณหภูมินะครับ ต่ำให้มันเย็นมากน้อยขนาดไหนก็ปรับได้เลย ฝั่งขวาก็จะเป็นความแรงนะครับ ปรับก็คือตรงนี้เหมือนกัน นี่ครับ นี่ก็เปิดมีโหมดต่างๆครับแอร์ใช้งานง่ายนะครับ ออปชั่นไม่ยุ่งยากครับให้มาเยอะจริงๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้งานยุ่งยากจนเกินไปนะผมว่ามันเป็นรถที่ใช้งานง่ายคันนี้ราคาแบบว้าวๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมเจ้า MG ZS คันนี้ไปเพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆชอบไหมครับ คันนี้ ได้ออปชั่นเต็มที่สุดนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับได้ซันรูฟเป็นตัว i-smart แล้วนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมประหยัดไปหลายแสนครับจากป้ายแดงนะครับ ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น เท่านั้นครับไมล์ไม่เยอะนะครับรถประวัติศูนย์ทุกระยะสามารถเช็คประวัติได้นะครับ นี่คันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพนางฟ้าครับรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันไมล์แท้ครับเป็นรถบ้านแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครสนใจคันนี้อยากจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับก็ติดต่อเข้ามานะผมจะมีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้นะครับซื้อสดปุ๊บชำระเงินครบปุ๊บเราก็บริการส่งรถถึงบ้านทันทีนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับมัดจำจองเข้ามาครับจัดไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บเราก็บริการส่งรถถึงหน้าบ้านทันทีเลยนะครับผมฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะครับผมจะมีทาง Facebook Page นะครับ YouTube แล้วก็ TikTok ของโปรรถบ้านด้วยนะครับหากใครชอบรถคันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมอยากต้องการข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะมีเจ้าที่เขาคอยตอบให้ข้อมูลนะครับหรืออยากจะโทรมาสอบถามนะครับผมก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้โทรเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแมกนัมกับเจ้า MGZS ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ